พรัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกะอัญชลีอธิวรังอายาจทาสันติ หสตาปรชัคคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุโขปุญญัสสะอุจจโยติ บัดนี้อาตมาภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนา ในงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของท่านเจ้าภาพ คือโยมเสน่ห์สุทธิศรีพร้อมด้วยครอบครัว การทำบุญบ้านคือการที่เจ้าภาพได้ประกอบความสำเร็จ3ประการ เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ3ก็คือ1ทานามัยบุญสำเร็จด้วยการถวายทาน ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักและรักษาของมนุษย์และเทวดา 2. ศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลผู้มีศีลย่อมมีสง่าราศีเป็นที่เคารพของบัณฑิตนักปราชญ์ 3. ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญสตินำมาซึ่งดวงปัญญามีความฉลาดทั้งทางโลกและทางธรรม ด้วยเหตุแห่งความสำเร็จที่ตั้งใจทำดีแล้วการถวายทานหรือภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญด้วยความเคารพและไม่หวงแหนบุญนั้นย่อมส่งผลให้ผู้ทำทานได้โภคสมบัติที่ประกอบด้วยกามคุณห้าคือเลิศด้วยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส บัณฑิตผู้มีปัญญาเมื่อมีบ้านใหม่จึงรู้ว่าการนิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารนอกเหนือจะได้บุญกุศลแล้วยังได้อุทิศบุญแก่เทวดาเจ้าที่เจ้าทางให้ได้รับความสุข เทวดาท่านได้รับน้ำใจนี้ก็จะเมตตาเอ็นดูเจ้าบ้าน บุตรมารดาบิดาผู้รักใคร่ในกุลบุตร ดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่ากุลบุตรผู้มีศรัทธา หนึ่งจะประสบบุญมากเพราะด้วยความถึงพร้อมด้วยเหตุ3ประการก็คือ1ประการแรกถึงพร้อมด้วยศรัทธาคือเชื่อในผลของการให้ทานประการที่2ถึงพร้อมด้วยไทยธรรมคือปัจจัย4ที่ประณีตสมควรแก่สมณบริโภคได้มาด้วยความชอบธรรมประการที่3ถึงพร้อมด้วยทักขิไณยบุคคลคือเนื้อนาบุญหมายถึงผู้รับเป็นผู้มีศีลตั้งใจปฏิบัติตนตามพระธรรมวินัยมีเป้าหมายทำพระนิพพานให้แจ้ง ความถึงพร้อมทั้ง3ประการนี้ ถึงพร้อมด้วยศรัทธาหาได้ยาก เพราะชนเป็นอันมากมีศรัทธาไม่มั่นคง ผู้ใดใครเห็นผู้มีศีล ปรารถนาจะฟังธรรมและกำจัดมลทิน คือความประณีอยู่ในเป็นนิจ ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้มีศรัทธา วันนี้เป็นบุญญาลาภอันประเสริฐของญาติโยมทั้งหลาย ที่ถึงพร้อมด้วยศรัทธาไทยธรรม และเนื้อนาบุญ ผลบุญที่เกิดขึ้นย่อมมากมาย มีอานิสงส์นับประมาณไม่ได้ ประมาณไม่ได้ ขอชื่นชมอนุโมทนาต่อท่านเจ้าภาพ ผู้ทำบุญที่นอกเหนือจากทำบุญบ้านแล้ว ยังระลึกนึกถึงบุพการีด้วยการอุทิศบุญที่ทำด้วยความเต็มใจ นึกแล้วก็สุขใจไม่เสียดายหวงแหน ย่อมได้พบชาติที่เจริญด้วยสมบัติ น้ำฝนที่หยดลงตุ่มยังเต็มตุ่มเต็มอ่างได้ฉันใด บุญที่ทุกท่านทำแม้เพียงเล็กน้อย ก็จะค่อยๆสะสมเต็มตามปรารถนาได้เช่นกัน การทำความดีคือการยกระดับจิตใจ ความสามัคคีก็ให้เกิดความเจริญ จะสำเร็จให้ยั่งยืนได้ พระพุทธเจ้าทรงให้หลักธรรมสังคหวัตถุสี่คือ 1. ทานการให้ด้วยความปรารถนาดี เป็นการผูกมิตร 2. ปิยวาจาพูดจาจับใจ สามารถครองใจคนได้ 3. อัตถจริยาทุกคนต้องช่วยกันพยุงร่วมแรงร่วมใจกัน องค์ถึงจะแข็งแรง 4. สมานตตาทำดีเสมอต้นตั้งแต่วันแรกที่ทำงานสำหรับเรื่องการงานก็ขอให้นำหลักธรรม4ข้อ คือโอบอ้อมอารี พูดจาไพเราะ กระตือรือร้น และเสมอต้นเสมอปลายไปปฏิบัติ ก็จะนำความสำเร็จให้บังเกิดขึ้น ผลจากการมีทรัพย์ มีอายุและมีปัญญาในทางพระพุทธศาสนา อธิบายความได้มาจากกรรม คือการกระทำดี เรียกว่าบุญ กรรมไม่ดีเรียกว่าบาป ทานามัยให้ผลเป็นทรัพย์ ศีลมัยให้ผลเป็นอายุไข ภาวนามัยให้ผลเป็นปัญญา ชีวิตต้องตั้งมั่นบนความไม่ประมาทในการทำความดี ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและเทวดาทั้งสี่ทิศ ได้คุ้มครองให้เจ้าเรือนอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทานที่ถวายแด่หมู่สงฆ์ สังฆทานอันสว่างไสวเป็นกำลังมากนั้น ย่อมทำให้บุคคลนั้นอยู่ในถิ่นสถานอันร่มรื่น ร่มเย็นย่อมไม่ขาดแคลนแห่งแสงสว่าง ย่อมมีวรรณะสิริอันงดงามผ่องใสไพบูลย์ ขอให้อำนาจแห่งคุณงามความดีทั้งปวงที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้ถวายภัตตาหาร ถวายสังฆทาน จตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชาด้วยใจอันบริสุทธิ์ ด้วยใจอันประกอบด้วยสักการะอันงดงามดียิ่งยิ่งแล้ว แสงสว่างแห่งพระรัตนตรัย ย่อมโอบอุ้มคุ้มครอง ปกปักรักษาท่านตลอดกาลนาน ในพระศาสนาตราบจนเข้าถึงพระนิพพานสมบัติ ขอสาธุชนพึงบันเทิงในทานที่ได้กระทำแล้วนี้ อาตมาภาพขออำนวยอวยพร ให้ท่านเจ้าภาพทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขและความสำเร็จทุกประการ เทศนาปริโยสาเน ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนวยพรบวรพิเศษ มงคลภาสิทธิ์4ประการ ด้วยอำนาจกุศลผลทานที่ท่านเจ้าภาพ และญาติโยมทั้งหลายได้กระทำไว้นั้น อายุขอให้มีอายุยืนตราบเท่าสวัสการ วันนะขอให้มีผิวพรรณวันนะผ่องใส เป็นที่เจริญตาเจริญใจของคนทั้งหลายที่ได้พบเห็น สุขะขอให้ได้ทัศนา ให้มีความสุขกายสบายใจ และสำราญใจชั่วกาลนาน พละขอให้มีกำลังที่เข้มแข็ง อาจสามารถต่อต้านสรรพการงานทุกอย่างทุกประการ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งมวล ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งมวล ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งมวล ขอท่านทั้งหลายจงมีความสุข ประสบสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลชนมายุสุขทุกประการ อันหนึ่งอุปัตตวันตรายทั้งปวง จงเสื่อมสูญสิ้นไปด้วยบุญกุศลที่ได้มานอบน้อมพระต่อพระรัตนตรัย และได้สดับตรับฟังพระธรรมเทศนา อารักขันตุเทวตา ขอเหล่าเทพยดาทั้งหลาย จงรักษาญาติโยมทั้งหลาย ให้ปราศจากโรคร้ายนานาประการ มีชีวิตอยู่ด้วยความเกษมสารสืบไป แม้นจะปรารถนาสิ่งใดหากเป็นไปโดยชอบแก่ทำนองคลองธรรมแล้ว ขอสิ่งนั้นจงเป็นผลแก่ญาติโยมทั้งหลายจงทุกประการ ดังรับประทานแสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมควรแก่การเวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้